ตอนนี้ก็ มาดูวิธีการประยุกต์ใช้นะครับ ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ นี่นะฮะ โครงสร้างพื้นฐานนะครับ กล่องหนึ่ง แล้วก็บันไดนะครับ ใช้ในการบังแดดนะครับ
มันยิงได้ ยิงได้ น้อย อ่า มันวางล่างนะล่างอยู่ ตัวนี้นะ
เก็บงานนะครับเก็บงาน
ล่างนี้ เดี๋ยวเอาล่างเอาล่างเอาหน้าล่างลงไปได้ นี่นี่
ส่วนทีมช่างเดี่ยวก็ทำนี้นะครับ
วางนี่เลยสอบเข้าไปเลย
ระบบ
มันมันได้ยังไง นี่
ต่อระบบไฟฟ้านะครับ ช่างเดี่ยวก็
แล้วแป้น
มันไม่เกี่ยว
อันนี้ละจะเอานี่เรามาใส่ล่างนี่นะ เบเกอร์เนี่ยเออ ไอตัวที่เส้นนี่นะมันที่เข้าเนี่ยบล็อก
ถึงไงมานี่
ส่วนพี่หนูนาก็นั่ง
เออตัวนี้เป็นง่ายตรงนี้
ดูโทรศัพท์อยู่หลังบ้านนะครับ
นี่นี่นี่ไอ้บอลในร่องมันในร่องมัน งั้นก็ ที่ตรงนี้
นี่ก็บรรยากาศในการทำงานนะครับ
ที่สองนะ
ในช่วงบ่ายๆของวันนี้นะครับ ดูแดดนะครับ ความร้อนนะฮะนู่นนะฮะ แสงแดดแผดเผานะครับ
เก็บของง่ายก่อนไป เก็บเก็บของแค่นี้เอาใหม่ดิ
เดี๋ยวเราจะไปดูการทำ แบบนะครับของคานลอยนะครับ ตอนนี้ ช่างก็ประกอบแบบกันอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับขึ้นแบบ แบบมาแล้วนะครับ แบบลอยนะครับ แบบคานนะครับ แบบคานลอยมาแล้ว ก็ตอนนี้อยู่กับแอด adisornfamily นะครับ ช่องที่มีสาระและความบันเทิงครับผม กำลังประกอบแบบนะครับ ดู งานของพี่ๆเพื่อนนะครับ ช่วยกันทำแบบ ขึ้นโครงนะครับ ตีแบบนะครับ แบบโครงเหล็ก ดูงาน ฝั่งนู้นก็ขนแบบมานะครับ ฝ่าย ประกอบก็ มีค้อนนะครับ มีค้อนนะครับ มีค้อนเป็นอาวุธนะครับ เอาไว้ตอกนะครับ ตอกยึดนะฮะ ก็มีหลายๆท่านนะ ทีมงานเพื่อนนะครับ ทีมงานของบริษัทนะครับ ช่วยกันประกอบนะครับ การประกอบแบบก็ใช้ไม้ยูคานะครับ ในการประกอบนะครับ ตัวยึดนะครับ เป็นตัวยึดนะครับ ยึดให้ไม้แบบ อยู่กับที่นะครับ จะสังเกตว่าเงาแอดอดิศรนะครับ ตอนนี้แสงแดดร้อนมากครับ ดูพี่ๆทำงานนะ เดี๋ยวเดินสำรวจดูนะครับ เจ้าแต้มไปนู่นแล้วนะครับ มีใครมาหรือเปล่านะ วิ่งไปดูนะแต้ม ดูไม้แบบนะครับ แบบที่ขนมานะครับ ใช้ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับการประกอบแบบของ คนงานเริ่มแล้วนะครับ